อาจารย์หมอช้างคะมีข้อห้ามอะไรบ้างไหมคะที่ไม่ให้ทำเด็ดขาดตามหลักฮวงจุ้ยแตะปุ๊บหายนะทันทีมีไหมคะ
ครับ มีทิศร้ายประจำปี
อ๋อทิศอะไรคะ
เป็นทิศที่แบบถือว่า ตำราบอกว่าถ้าไปทำเนี่ยจะเกิดเรื่องร้ายภายใน30วันนะ
อุ้ย
บางคนไฟไหม้บางคนขโมยขึ้นบ้านบางคนบ้านมีปัญหาเจ็บป่วยอุบัติเหตุ
ทิศอะไรคะ
ทิศตะวันตกนี่เป็นทิศที่ไม่ดี
เดินนั่งไปทางไหนคะเนี่ยตะวันตกไหมคะเนี่ย
นะครับแต่ว่าทิศตรงนั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงมุมตะวันตกของตัวบ้าน
อ๋อ
ข้อห้ามเนี่ยเขาห้าม3คำนะครับก็คือห้ามทุบ
ค่ะ
ขุดแล้วก็เจาะ
ทางทิศตะวันตก
เขาบอก
ทุบขุดเจาะไม่ได้
ถ้าไปทุบขุดเจาะปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกที่ชงอยู่เนี่ยนะปีชงทั้งหลายเนี่ย จะได้รับผลกระทบก่อน
อ๋อ
ถ้าในบ้านเรามีสมาชิกปีที่ชงอยู่
ค่ะ
นะครับหรือถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเรื่องเกิดความวุ่นวายดังนั้นเนี่ย ทิศที่หลักการของฮวงจุ้ยคือว่าทิศไหนไม่ดีก็อย่าไปยุ่งกับเขา ปีที่ชงมีแค่ปีเถาะปีเดียว
ปีนี้ใช่ไหมคะใครเกิดปีเถาะชง
ปีเถาะหรือปีกระต่ายที่เหลือเนี่ยปีเถาะได้เป็นเจ้าภาพที่เหลือได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วกัน
อ่า
นะครับเจ้าภาพร่วมเนี่ยก็จะมีปีไก่นะครับปีชวดปีม้านะครับถ้าเกิดเป็นแบบจีนเนี่ยอาจจะมีปีจอติดมาหน่อยนึง
แก้ยังไงคะ
ทำบุญครับ และที่สำคัญคือไม่มีสูตรไหนที่ทำครั้งเดียวแล้วหาย คือเป็นหวัดเนี่ยบางทีกินพาราเม็ดหนึ่งมันไม่ได้หายเลยฮะ คนที่ชงเนี่ยคือคนที่ดวงมีการเปลี่ยนแปลงผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าไม่ดีเขาต้องตั้งชื่อว่าปีซวยถูกไหมฮะ อันนี้เขาตั้งชื่อให้มันไม่เหมือนกันแล้ว
เอาชงมาดูซอฟกว่าซวยนะคะ
ใช่ไหมคือชงแล้วรวยก็มีอาจารย์
อ๋อชงแล้วรวยก็มี
ชงแล้วรวยก็มี
ชงแล้วซวยก็มี
มีทั้งสองแบบเลย
อ๋อเหรอคะ
นะครับดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
จะรวยจะซวยเนี่ยจะมีคำไหนอีกไหมฮะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
<laughs> นะครับจะรวยหรือจะซวยเนี่ยนะครับอยู่ที่การเตรียมตัวนี่จะตรุษจีนอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ปีเถาะเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับคุณไม่ใช่ว่าพอเขาบอกมาว่าให้ทำบุญกับตรุษจีนไหว้เจ้าจบแล้ว
ค่ะ
มันชงกัน12เดือนฮะ
อ๋อ
เราต้องวางแผนในเรื่องของการทำบุญเนี่ย
ไหว้เรื่อยๆไหว้บ่อยๆ
นะครับไปบ่อยๆไม่ใช่ว่ากะว่าแบบบางคนไปวัดเสียค่าสะเดาะเคราะห์200กะรวยเลยเนี่ยอันนี้มัน
อืม
ไม่ได้นะครับส่วนที่เหลือก็อย่าไปกังวลมากนะครับก็ถือว่า จริงๆเรื่องปีชงเนี่ยมันมาฮิตในช่วงหลังๆแต่ตามหลักของดวงคือมันเป็นตัวบอกถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วเราดูปีอย่างเดียวไม่ได้อาจารย์
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาความจริงเลยเนี่ยมันต้องเอาราศีมาดูด้วย
ต้องดูให้ละเอียดกว่านี้ใช่ไหมคะ
ต้องดูควบคู่กัน